จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยหวงห้าม ข้ามเขตข้ามโขงถิ่นน้ำขุ่น มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เลื่องชื่อลือนาม สยามมี
เป็นความสุข คุณมีอย่างนี้นะครับ เวลาแจ้งในการทุกๆ และอยู่ได้ เราขอ เบอร์ 6 นะครับพี่น้อง การทำการคือ การทำการงานติดได้นะครับ การยกความยกโตที่พี่น้องผู้ไว ในการครับ